สวัสดีค่ะเด็กๆ ในชั่วโมงเรียนภาษาไทยของวันนี้นะคะ เด็กๆก็มาพบกับคุณครูมุกเช่นเคยค่ะ ในชั่วโมงนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาทบทวนเรื่องคำคล้องจอง ซึ่งในสัปดาห์นี้นะคะ ในชั่วโมงเรียนออนไลน์ เราเรียนเรื่องคำคล้องจองกันใช่ไหมลูก วันนี้คุณครูจะทบทวนให้อีกหนึ่งรอบนะคะ เรามาดูกันก่อนนะคะลูกว่าคำคล้องจองคืออะไร คำคล้องจองก็คือคำที่มีสระเดียวกัน และเป็นคำในมาตราตัวสะกดเดียวกัน แต่พยัญชนะต้นต่างกันอาจจะมีเสียงวรรณยุกต์หรือไม่มีเสียงวรรณยุกต์ก็ได้ คำคล้องจองหรือคำที่มีเสียงสัมผัสกันนั้นคำสุดท้ายจะส่งสัมผัสไปยังคำแรกหรือคำที่สองของกลุ่มคำต่อไปค่ะ ต่อไปเด็กๆมาดูคำคล้องจองกันนะคะว่าคำคล้องจองมีลักษณะยังไงบ้างนะคะลักษณะแรกคำคล้องจองที่มีสระเดียวกันนะคะ ตัวอย่างที่คุณครูยกมาเป็นสระเอาเนาะลูกเนาะเมาเอาเก่าเห่าเป้า เด็กๆสังเกตนะคะว่าพยัญชนะก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมลูกวรรณยุกต์ก็ไม่เหมือนกัน จะมีวรรณยุกต์ก็ได้ ไม่มีวรรณยุกต์ก็ได้ จะเติมไม้เอกไม้โทไม้ตรีไม้จัตวาก็ได้ใช่ไหมคะ แต่ที่เหมือนกันก็คือสระเพราะเขาใช้สระตัวเดียวกันเพื่อที่จะให้คำนั้นสัมผัสคล้องจองกัน ต่อไปลักษณะที่สองเด็กๆมาดูคำคล้องจองที่มีตัวสะกดเดียวกัน เมื่อกี้เราดูแล้วใช่ไหมคะว่ามีสระเหมือนกัน ต่อไปมาดูตัวสะกดนะคะ ตัวอย่างที่คุณครูยกมาคำว่ายาว ยออาวอยาว สระคือสระอา ตัวสะกดคือมาตราตัวสะกดแม่เกิลก็คือวอแหวนนะคะคำไหนบ้างล่ะที่สัมผัสกับคำว่ายาว สาวก้าวข่าวหนาวคำพวกนี้ผสมด้วยสระอาและสะกดด้วยแม่เกิลเหมือนกัน ก็เลยเป็นคำที่คล้องจองนะคะสัมผัสกัน เด็กๆมาดูลักษณะของคำคล้องจองกันนะคะ คำคล้องจองหนึ่งพยางค์คำคล้องจองหนึ่งพยางค์ก็คือคำพยางค์เดียวที่มีเสียงคล้องจองกัน ยกตัวอย่างเช่นสวยรวยด้วยกล้วยหวยช่วยป่วยบวยคำเหล่านี้นะคะประสมด้วยสระอัวและสะกดด้วยมาตราตัวสะกดแม่เกยนะลูกนะะเป็นคำคล้องจองที่มีหนึ่งพยางค์ คำคล้องจองสองพยางค์ก็คือคำสองพยางค์ที่พยางค์ท้ายของคำแรกคล้องจองกับพยางค์ใดก็ได้ของคำหลัง เด็กๆมาดูนะคะมีสองพยางค์แต่พยางค์ท้ายของคำแรกต้องมาคล้องจองกับคำใดก็ได้หนึ่งก็ได้สองก็ได้ของคำหลังนะคะตัวอย่างเช่นอาหารการกินบินได้ในป่าหารสัมผัสนะคะคล้องจองกับคำว่าการกินคล้องจองกับคำว่าบินได้คล้องจองกับคำว่าใน คำคล้องจองสามพยางค์ก็คือคำสามพยางค์ที่พยางค์ตัวท้ายนะคะ พยางค์ตัวสุดท้ายจะไปคล้องจองกับพยางค์ตัวแรกหรือพยางค์ตัวที่สองของคำหลัง ยกตัวอย่างเช่น คนใจดีมีมากมายหลากหลายคน คำว่าดีคล้องจองกับคำว่ามี คำว่าไมายคล้องจองกับคำว่าหลาย เด็กๆมาดูคำคล้องจองสี่พยางค์กันนะคะคำคล้องจองสี่พยางค์คือคำสี่พยางค์ท้ายของคำแรกคล้องจองกับพยางค์ใดก็ได้ของคำหลัง ยกตัวอย่างเช่น โลกแสนสวยงาม ยามลมพัดมา พาใจแช่มชื่น รื่นเริงยินดีคำว่างามสัมผัสกับคำว่ายาม ส่วนคำว่าชื่นก็สัมผัสกับคำว่ารื่นนะคะ คุณครูมีตัวอย่างคำคล้องจองมาให้เด็กๆดูด้วยนะคะ เด็กๆลองมาดูตัวอย่างคำคล้องจองสองพยางค์กันนะคะคำแรก ชั่วนาตาปี คำว่านา คล้องจองกับคำว่าตา คอขาดบาดตาย คำว่าขาด คล้องจองกับคำว่าบาด รู้มากยากนาน คำว่ามาก คล้องจองกับคำว่ายาก ไว้เนื้อเชื่อใจ คำว่าเนื้อ คล้องจองกับคำว่าเชื่อ หมูไปไก่มา คำว่าไป คล้องจองกับคำว่าไก่ ยากไหมคะ เด็กๆเข้าใจกันไหมเอ่ย คุณครูมีแบบฝึกหัดเรื่องคำคล้องจองให้เด็กๆทำด้วยนะคะ เด็กๆคนไหนที่ทำในชั่วโมงเรียนออนไลน์แล้ว หนูไม่ต้องทำซ้ำอีกนะลูก แต่เด็กๆคนไหนที่ยังไม่ได้ทำแบบฝึกหัดในชั่วโมงเรียนออนไลน์ เด็กๆทำไปพร้อมกันกับคุณครูเลยนะคะ มาดูแบบฝึกหัดกันค่ะ เด็กๆเขียนแบบฝึกหัดลงในสมุดวิชาภาษาไทยเลยนะคะ อันดับแรกเขียนวันที่ให้เรียบร้อยก่อนนะลูก จากนั้นให้หนูขึ้นหัวข้อว่าแบบฝึกหัด ให้นักเรียนหาคำคล้องจองของคำที่กำหนดให้ ลอกโจทย์ลงไปเลยนะคะ สิบ ข้อ คำที่คล้องจองกับคำว่าพักมีอะไรบ้าง ยกตัวอย่างมาสักสามคำ ยกตัวอย่างเช่น รัก หัก ปัก คำคล้องจองที่คล้องจองกับคำว่าพบ ยกตัวอย่างเช่น ลบ ศพ อบ คำที่คล้องจองกับคำว่าพ่อ ยกตัวอย่างเช่น ก่อ ท้อ รอ คำที่คล้องจองกับคำว่างาม ยกตัวอย่างเช่น ถาม กาม กล้าม คำที่คล้องจองกับคำว่าฟ้า ยกตัวอย่างเช่น คำว่า น้า อา ป้า คำที่คล้องจองกับคำว่าปู เช่นคำว่า งู รู้ ทู่ คำที่คล้องจองกับคำว่าใส เช่นคำว่า ไป ไว้ ให้ คำที่คล้องจองกับคำว่าเปีย เช่น เลีย เมีย เสีย คำที่คล้องจองกับคำว่าเชื่อ เช่นคำว่า เพื่อ เนื้อ เรือ คำสุดท้ายคำที่คล้องจองกับคำว่ามา ตัวนี้ง่ายๆนะลูกเนาะ เช่นคำว่า อา กา ป้า โอเค เด็กๆทำได้ไหมคะ แบบฝึกหัดที่สองให้นักเรียนเติมสำนวนไทยที่มีคำคล้องจองสองพยางค์และสามพยางค์ต่อไปนี้ให้ถูกต้อง เด็กๆมาดูข้อที่หนึ่งหวานเป็นลมขมเป็นยา ข้อที่สองขิงก็ราข่าก็แรง ข้อที่สามน้ำสั่งฟ้าปลาสั่งหนอง ข้อที่สี่มือถือสากปากถือศีล ข้อที่ห้านายพึ่งบ่าวข้าวพึ่งนา ข้อที่หกข้าวใหม่ปลามันข้อที่เจ็ดอดอยากปากแห้ง ข้อที่แปดยิ้มแย้มแจ่มใส ข้อที่เก้าข้าวแดงแกงร้อน และข้อที่สิบล้มลุกคลุกคลาน เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เราเรียนเรื่องคำคล้องจองไปแล้ว เด็กๆเข้าใจกันไหมเอ่ย สำหรับแบบฝึกหัดนี้นะคะ ถ้าเด็กๆคนไหนที่ทำในชั่วโมงเรียนออนไลน์แล้วส่งคุณครูแล้ว เด็กๆไม่ต้องทำอีกนะลูกนะ ส่วนเด็กๆที่ยังไม่ได้ทำนะคะ ก็ทำไปพร้อมๆกันกับคุณครูเลย เข้าใจไหมลูก สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะ แล้วเราจะมาพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้คุณครูต้องลาเด็กๆไปก่อน เด็กๆอย่าลืมทบทวนความรู้ อย่าลืมอ่านหนังสือกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย